วันนี้วันที่2ทีมงานก็ได้ เวลา กลับบ้านครับ มานอนพักที่บ้านอาจารย์1คืน นี่ก็เป็น EP สุดท้ายสำหรับทีมงานแว้งไบเกอร์ ขับขี่ปลอดภัยครับ เดี๋ยวโอกาสหน้า ต้องมาแน่นอนครับ ไม่พลาด <laughs> ขากลับ เราก็จะไปแวะที่ เขายีราแปก่อนครับ ไม่รู้ทีมงานจะ ไปถ่ายรูปกันหรือเปล่า เพราะตอนเที่ยงเรานัดกันไปกินข้าวที่นาราครับ กินข้าวเสร็จ น่าจะแยกย้าย หรือมี รายการอื่นก็ ยังไม่ทราบครับนัดแนะกันอีกที ก็ทางทีมงานก็ขอขอบคุณอาจารย์โนครับแล้วก็ผอ.ที่โรงเรียนนะครับต้อนรับพวกผมเป็นอย่างดี อาหารการกิน ที่อยู่ที่หลับนอน บริการดีมากครับ ก็ขอขอบคุณครับ โอกาสหน้า เดี๋ยวจะมาเยี่ยมใหม่ครับ เป็นทริปที่มีความสุขแฮปปี้กันทุกคนครับวันนี้ ช่วงเช้า ก็มีทีมงานกลับก่อนหลายคนครับเพราะติดธุระครับ เขาต้องรีบกลับไปทำงานครับ ส่วนคนที่เหลือนี่ก็ ว่างครับวันนี้ <laughs> ก็เป็นวันอาทิตย์ หลายคนเขาก็ ไม่มีภารกิจอะไรเร่งด่วนครับ วันพักผ่อนเสาร์อาทิตย์นี้ก็ หาความสุขนิดนึงครับ เดี๋ยวลองไปตามเสียอันกันเสียอันอยู่ไหนวะเนี่ย เสียอันอยู่หน้าสุดเลย ซิ่งอยู่คนเดียวอะครับเนี่ย <laughs> ไม่สงสารคนขี่ตามหลังเลย อากาศดีมากเลยครับขากลับนี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:40 น.หมอบเพื่อ <laughs> นี่ รู้งานรู้งานคนนี้รู้งาน วันนี้ <laughs> แบเซงเปลี่ยนแนวครับ เมื่อก่อนขับ BM วันนี้มาขับฟอร์ซ่าครับแม่ เท่าแก่เราเนี่ย รวยจริงๆ <laughs> หล่อเหมือนกันนะครับเนี่ยซีวี ท่อผ่าเสียงอย่างนุ่มอะครับ เท่ครับเท่ วันนี้เปลี่ยนชุดครับ <laughs> นี่ <laughs> กล้าใส่ชุดสีแจ่มมากเลยวันนี้ หัวซูสายเทครับ เอาเรื่อง <laughs> โหจริงๆวันนี้ประธานก็ คุมลูกชายกลับเหมือนเดิมครับ แบเดงของเรา วันนี้มาคุมลูกครับ ทุกทีนี่คุมทีมวันนี้คุมลูก ลูกชายแกก็ขี่รถเก่งเหมือนกันนะครับเนี่ย ใช้ได้เลยทีเดียว พลครครับ อนาคตแกจะออก BM ครับตอนนี้ขี่ฟอร์ซ่าอยู่ อีกไม่นานก็ได้ขี่ BM แน่นอนครับคนนี้ หล่อครับฟอร์ซ่า ลูกกลับหมดแล้วครับนี่เหลือแต่คุณพ่อของ มาเกตครับแน่แน่ โหดโหด คู่รักคู่นี้ก็ตัวติดกันตลอดครับ ทุกทริปนี้ก็ต้องไปด้วยกันนะครับ <laughs> แน่นอนจริง น้องใหม่มาครับ150ต้อนรับน้องใหม่ก็ มายะลาเลยครับโอ้โห โหดจริงๆเลยเอาจริงครับเอาเรื่อง แบกกันไหนก็ได้เวลา กลับไปเข้าเวรใหม่ <laughs> สุดหล่อของเราครับ CBR 650R ครับโอ้โหดำดุ สายโหด แต่งเต็มมากเลยลำนี้ เดี๋ยวว่างๆต้องขอพี่แกรีวิวครับ <laughs> หล่อนี่ก็ สมาชิกใหม่เหมือนกันครับผมก็ยังไม่รู้จักอาแบเท่าไหร่ วันนี้ก็ สนุกครับ ได้ขี่รถด้วยกัน แบยี่ของเราก็ ขนาดไม่สบายครับก็ยังมาทริปกับเราได้ ไม่ธรรมดา ใจแบแกได้มากเลย ยอมรับใจไบเกอร์ <laughs> คนนี้ไม่ต้องพูดถึงครับหมอบอย่างเดียวครับ <laughs> หมอบตลอดคลิป3 EP แกหมอบทุกคลิปครับ <laughs> โหดจริงๆ ท่านผอ.สันของเรา แบโดนครับ หัวหน้าเผ่าครับ สายหลงครับคนนี้ <laughs> ว้าว ตามทีมงานไม่ทันครับหลงอยู่คนเดียว เรื่องครับแบโดน มาอยู่กับเสียอัน สายเทกันดีกว่า นี่ <laughs> เอาเรื่องครับ โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ เป็นขบวน เอาเรื่องครับ โอ้โห เดี๋ยวเราจะ จอดถ่ายรูปกัน สักนิดหนึ่งครับ เอาเร็วสร้างภาพก่อนเร็ว สร้างภาพก่อน ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขายือลาแปครับ ทีมงานเราก็ พักรถ ถ่ายรูปกันสักนิด
ถามเพราะว่า สวย
สวยใช่ไหม บรรยากาศก็ ร้อนนิดนึงครับช่วงนี้ ทีมงานก็เต็มที่มากครับวันนี้ สุดยอดจริงๆเลย ทีมงานก็ ถ่ายรูป เสร็จไปที่เรียบร้อย ที่ต่อไปเรา ไปร้านข้าวครับ ไม่รู้ท่านประธานจะพาไปร้านไหน ไปกันครับ เยอะมากเลย <laughs> สายหมอบสายหมอบ หมอบอย่างเดียว เอาเรื่อง ไม่เชื่อครับว่าแกเป็นผอ.ครับดูสิครับ ผอ.สายฮา เฮ้ย โอ้ย ลงสองลำเลย น้องเป็นไรไม่รู้เมื่อกี้ โอ้น่ะ เป็นไร ลื่นเหรอ น้องแกลื่นครับ ลื่นใช่ไหม แกเบรกหน้าหรือเปล่า อ๋อลื่นระวังรถระวังรถ หลุดแล้ว ระวังรถระวังรถ อ๋อเกียร์เข้าข้างในเหรอ มอไซค์ขยับออกได้ไหม เดี๋ยวติดรถยนต์ อ๋อลื่น นี่เลยมั้งถนนมันลื่น เจ็บไหมเจ็บไหม อ๋อมีอากาศอยู่มีอากาศโอ้มีเป๋าตังอยู่ แกลื่นแกลื่น ระวังรถระวังรถ ระวังรถระวังรถ มอไซค์ไม่ยอมเลื่อนมา แล้วอ๋อเกียร์นี้มันเข้าแล้วเนี่ย คาเกียร์อยู่ฮะ3 2สตาร์ทเลย โอเค แม้แกลื่นเฉยๆไม่เป็นไรทีลื่นเฉยๆอุบัติเหตุนิดนึงครับน้องเขา ลื่นถนนมันลื่นครับ ไม่เป็นไรมากครับเพราะขับไม่เร็วลื่น ไม่เป็นไรทีไม่เจ็บที แค่ลื่นนี่แหละ น่าว่าเบรกหน้าหนัก <laughs> ไหลฮะ ใช่ใช่ครับ ก็ขี่อย่างระมัดระวังครับ ขนาดขี่ไม่เร็วนะครับยังลื่นได้เลย เดี๋ยวไปพักรถที่ น่าจะพักที่ปั๊มแป๊บนึงครับดูอาการน้องนิดนึง ลูกชายของแบเดงครับ ท่านประธานของเรา ประธานจอดเมื่อกี้ประธานก็ยังล้มเลยครับเพราะถนนมันลื่นครับเขาเพิ่งทำใหม่ เขาลาดยางใหม่ อันตรายจริง เดินทางกันต่อครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ ร้านข้าวครับ รู้สึกว่า หิวข้าวครับตอนนี้ เราก็ถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยครับ ทีมงานก็ หิวกันเต็มที่ ไปชมบรรยากาศภายในร้านกันครับ ที่เก่าเจ้าเดิมครับร้านนี้ มาประจำผอ.ก็หนีมาก่อนครับวันนี้ ไม่ชวนเลย
รถมันแรงอะครับ
ว่าแล้วคันที่หมอบหายไปไหนครับเพราะว่าผอ.มาถึงก่อนแล้วครับตอนนี้
ต้องล้างท้ายคนอื่นแล้ว ไม่แล้ว นั่นน่ะนั่นน่ะ ไม่ต้องออมมือแล้ว
กับข้าวนี้ก็สั่งไว้เรียบร้อยแล้วครับ
กับข้าวครับกับข้าวเหลือ
บรรยากาศสุดยอดมากเลย ขออนุญาต กินข้าวก่อนนะครับ หลังจาก ทีมงานกินข้าวแล้วก็ ถ่ายรูปกันเสร็จ ก็ แยกย้ายกันกลับตรงนี้เลยครับ บางคนก็ไปต่อบางคนก็กลับบ้านครับ ส่วนผมก็ กลับแล้วครับ <laughs> รู้สึกว่าร้อนมากเลย ก็ขอบคุณทีมงานครับ ที่จัดทริปดีๆแบบนี้ โอกาสหน้าก็ อยากให้จัดอีกครับ สนุกแล้วก็อิ่ม <laughs> ทริปแว้งสุขิรินยะลา ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ